อยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวล ปกติเธอทั้งหลายก็ต้องอยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวล เมื่อเธอทั้งหลายอยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวล ความไม่กังวลก็เกิดขึ้น นะการอยู่เฉยๆนี่ทำให้ไม่มีการไปการมา ของจิตวิญญาณ ที่เราส่งจิตออกนอกนะไปเจอทุกข์ ไปเจอเหตุให้เกิดทุกข์ หรือว่าเราส่งจิตเข้าใน เจริญมรรคเจริญนิโรธ แต่เมื่อเราต้องการนิพพานเนี่ย เราก็แค่อยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องยึดถือ เพราะว่าผลที่เกิดจากการที่ว่าเราไม่ยึดถือไม่กังวล ก็เพราะเราอยู่เฉยๆ ปกติคนเรา เป็นโดยสัญชาตญาณนะ เป็นโดยสัญชาตญาณนะไม่ส่งจิตออกนอกก็ส่งเข้าใน ถ้าส่งเข้าในก็จะเป็นมรรคนะดำริออกจากการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน มีความเห็นว่าไม่งามไม่เที่ยง นะเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน นะก็สลัดสละละคลาย เกิดนิโรธเกิดความดับ เกิดหน่ายจางคลายดับขึ้นมา แต่เมื่อส่งจิตออกนอกเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาความมีความเป็นไม่มีไม่เป็นบ้างไปยินดีเพลิดเพลินอะไร นะอยู่ภายในก็เสียดายเหงาเซ็งเบื่อไปตาม นิสัยของแต่ละคน หรือว่าไปเจอทุกข์เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากผิดหวังไม่ได้ดังใจ แต่ถ้าเราเป็นกลางอยู่ท่ามกลางนิพพานเลยก็คืออยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือ เมื่อเราไม่ยึดถือไม่กังวลก็อยู่เฉยๆได้ ท่านก็เลยให้เราอยู่เฉยๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือ เพราะทุกครั้งที่เราส่งจิตออกนอกนะเท่ากับว่าเราไปกังวลไปยึดถือ ไป ยินดียินร้าย ไปเพลิดเพลินอะไรเสียดาย หรือว่าเราส่งจิตกลับเข้ามาข้างในนะ มา เจริญมรรคนะเจริญมรรคมาดับอยู่ภายในนะดับอยู่แล้วนั่นแหละ หรือว่ามาเจริญมรรคนะมีความสำรวมกายสำรวมใจ สำรวมธรรม แต่นิพพานนั้นอยู่ท่ามกลางของโลกและธรรม นะโลกก็คือทุกข์กับสมุทัยธรรมก็คือนิโรธกับมรรค แต่ว่านิพพานนั้นอยู่ท่ามกลางโลกและธรรมไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งธรรมก็ยึดไม่ได้หมายความว่าดับก็ยึดไม่ได้ดับมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยึดไม่ได้ เจริญมรรคนะมีความเห็นชอบดำริชอบการงานชอบเพียรชอบพูดจาชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบเนี่ยรู้ชอบหลุดพ้นชอบเนี่ย ก็ยึดติดไม่ได้ท่านจึงว่าทางธรรมเนี่ย ไม่ให้ยึดติดทางโลกก็ไม่ให้กังวล ท่ามกลางก็คือนิพพานก็คืออยู่เฉยๆไม่อย่างนั้นแล้วเราไปยินดี ในโลกนะยินดียินร้ายในโลกมายินดียินร้าย ในธรรมหมายความว่าเราทั้งยินดียินร้าย ทั้งพอใจและไม่พอใจในธรรมที่เราศึกษาปฏิบัติ พอใจในธรรมที่เป็นกุศล ไม่พอใจในธรรมที่เป็นอกุศล พยายามที่จะละ ละ ระวัง แล้วก็เจริญและรักษาธรรม แต่ธรรมที่เราเจริญและรักษาเนี่ยท่านก็ไม่ให้ยึดติด โลกท่านก็ไม่ให้ไปหมกมุ่นบุกบันกับการละการระวัง ก็เรียกว่าไม่ให้หวาดระแวง ให้เราอยู่โดยปกตินะคือ อยู่โดยที่ว่า อยู่เฉยๆนั่นแหละนะ ไม่ให้กำเริบ ไม่ให้กายใจกำเริบ อยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวลกับโลก ไม่ต้องยึดติดกับธรรม เมื่อเราอยู่เฉยๆ ไม่กังวลไม่ยึดติดนะ มันก็ไม่ส่งนอกส่งในนะ ไม่เข้าเข้าออกออก ไม่ไปไม่มา ไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ฟูไม่แฟบ ก็เกิดความไม่หวั่นไหว ไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมอง นะ ก็เป็นจิตที่เกษม ก็นิพพานนั่นเอง เมื่อนิพพานก็เป็นจิตเกษม ไม่เข้าไม่ออกไม่ไปไม่มานะ ผ่องใสอยู่ภายใน ท่านก็เลยให้เราอยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวลกับโลก ไม่ต้องยึดติดกับธรรม แต่ของเราถ้าเฉยไม่ได้นะจะกังวลกับโลก กับความเจริญความเสื่อมความถูกความผิดความดีความชั่ว ในลาภในผลในสุขในทุกข์ นะของสังคมของสิ่งที่เราอาศัยทั้งบ้านทั้งครอบครัว ทั้งคนรัก ทั้งประเทศชาติ ศาสนา หรือว่าแม้กระทั่งพระสัตว์ เราก็จะกังวลวิตกนะ ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ ยินดียินร้ายนะ อารมณ์แปรปรวนนั่นเอง คนที่กังวลกับโลกมากจะเป็นคนอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ชัง เดี๋ยวก็เกลียด เดี๋ยวก็กลัว เดี๋ยวก็กังวล เดี๋ยวก็วิตก นะ มีความ ไม่แน่นอน มีคนที่อารมณ์แปรปรวน คนที่กังวลยึดติดอยู่กับธรรมนะครับ เป็นคนที่จิตใจหลายใจ นะ หลายใจ เพราะสภาวะธรรมจะทำให้คนเราเป็นคนหลายใจ นะ เดี๋ยวก็ใจเล็กใจใหญ่ใจแคบใจกว้างใจน้อยนะ ใจมากใจดีใจร้าย เพราะว่าทางโลกนั้นขึ้นอยู่กับเกียรติการกินนะ ก็จะไปหมกมุ่นเรื่องการเกียรติกิน ไปทำให้เจริญและเสื่อมทั้งตัวเราเองและผู้อื่น เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ทางธรรมก็ ให้เจริญทั้งศีลสมาธิปัญญา ทั้งเจริญและเสื่อมเพราะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านก็เลยให้เราอยู่เฉยๆ ไม่ต้องกังวลกับโลก ไม่ต้องยึดติดกับธรรม นะ ให้คลี่คลายผ่อนคลายสบายๆ ให้เธอทั้งหลายทั้งหลายเข้าใจตรงต่อความเป็นจริงเหล่านี้นะว่าโลกนั้นเราไม่ต้องกังวลนะ เราอาศัยโลกแต่ไม่ต้องกังวลกับโลก ชั่วคราวนะ เราอาศัยธรรมไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลยึดติดกับธรรมก็ชั่วคราวเหมือนกัน ทุกศาสนานะ ทุกชาติทุกประเทศทุกคนในโลกนี้ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ภูมิกี่ทวีปกี่ สังสารวัฏก็แล้วแต่เนี่ยก็เหมือนกันหมดเลย โลกกับธรรมนี่เป็นของคู่กันเพียงแต่แบ่งภาค ถ้าภาคหยาบก็คือโลกภาคละเอียดก็คือธรรม แต่ทั้งโลกทั้งธรรมนั้นท่านก็ให้เราอยู่เฉยๆ ไม่ต้อง อะไรกับอะไร เปรียบเหมือน คนที่เป็นพ่อแม่เรา แม่ให้กำเนิดพ่อให้การบำรุงรักษา โลกเป็นผู้สร้างนะธรรมเป็นผู้สละ ฉะนั้นทั้งสร้างก็ต้องอาศัยก็ต้องไม่ยึดติดนะ หรือว่าสละก็ไม่ต้องอะไรเสียดาย ท่านก็เลยให้เราอยู่เฉยๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือ เมื่อเราอยู่เฉยนะแต่คนเรามักจะไม่เฉยมักจะหวั่นไหวมีใจหวั่นไหวไปกับสภาวะธรรมต่างๆ ในหลักปริยัติหลักปฏิบัติหลักปฏิเวทที่เจริญและเสื่อมเกิดและดับมีและหายไป หรือว่าหวั่นไหวไขว้เขวไปกับโลกที่ตั้งเอากับความเจริญและความเสื่อมของโลกธรรม มีลาภไม่มีลาภยศ มียศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา คนเราจะตั้งเอาและไขว้เขวและสับสนและหมกมุ่นกับโลกธรรม เป็นเหตุให้เฉยอยู่ไม่ได้ ท่านก็เลยให้เรากลับมาอยู่เฉยๆนะไม่หวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลงของโลกธรรม ความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน สิ่งที่ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ในโลกธรรม หรือว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วแต่เหตุปัจจัยในความเป็นธรรมธรรมชาติ หรือว่าธรรมสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดดับนะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสภาวะธรรมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันนะเราก็ยึดติดไม่ได้ ท่านก็เลยให้เราอยู่เฉยๆนะเป็นกลางกับสภาวะโลกสภาวะธรรม เมื่อเราอยู่เฉยๆไม่กังวลกับโลกไม่ยึดติดกับธรรม นะก็เป็นผู้ที่คลี่คลายผ่อนคลาย นะไม่เหนื่อยทั้งกายและใจไม่ลำบากทั้งกายและใจไม่ทุกข์ทั้งกายและใจ ฉะนั้นให้เธอทั้งหลาย นะอยู่เฉยๆในการศึกษาปฏิบัติ ไม่ว่าหลักรูปจิตเจตสิกนิพพานกายเวทนาจิตธรรม ไม่ว่าสติปัฏฐานสี่ไม่ว่าอานาปานสติไม่ว่ากายคตาสติ ไม่ว่าเราจะเจริญกรรมฐานวิปัสสนาอย่างไรก็แล้วแต่ก็ให้อยู่เฉยๆเราเรียนเราทำงานเราใช้ชีวิตก็ทำไปเพียรไประลึกไปตั้งใจไปแต่ว่าภายในจริงๆนั้นต้องอยู่เฉยๆไม่กังวลกับโลกนะกับความรู้ความสามารถ ไม่ กังวลกับพฤติกรรมนิสัยท่าทางสันดานทางทางธรรมท่านก็เลยให้เราอยู่เฉยๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือ คลี่คลายผ่อนคลายก็นิพพานดีๆกันทุกคนนะสุขังเสติ